อดีตนางเอกโบกมือลาอเมริกากลับไทยแล้วเจ็ทแล็กไม่หลับไม่นอน นักร้อง นักแสดงสาวนาตาลีเดวิสแลนดิ้งถึงประเทศไทยแล้ว หลังจากที่ต้องย้ายมาอยู่สหรัฐอเมริกานานถึง 3 ปี เนื่องจากสามีนักการทูตต้องมารับราชการที่อเมริกาล่าสุดสี่พ่อแม่ลูกก็ขนข้าวขนของย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยถาวร ล่าสุดนาตาลีได้อัปเดตผ่าน IG NATHAS ด้วยสภาพงัวแงไม่ได้หลับไม่ได้นอน พร้อมระบุว่าง่วงมากคุณพี่กลุ่มคนเจ็ตแล็กแต่เบนคือพับไปทุ่มนิดๆน่าจะยาวถึงเช้า แฟนคลับเห็นภาพแล้วส่งกำลังใจให้รัวๆพร้อมต้อนรับกลับบ้านสุดอบอุ่น